สวัสดีค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วย
พิมชยาพิพยธรรมรัตน์ค่ะ
ค่ะก็ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจนะคะเรายังคงอยู่ที่เมืองนาคปูรัฐมหาราชประเทศอินเดียอยู่นะคะเผื่อว่าคุณผู้ชมค่ะเพิ่งที่จะมาชมเทปนี้เนี่ยนะคะแล้วก็แบบเห็นเราสองคนทำไมแต่งตัวแบบเป็นสารีใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วนะคะพี่แหม่มเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะก็นุ่งสารีแล้วก็แหม่มเห็นแล้วก็สวยงามมากเลยทีเดียวก็เลยมีความรู้สึกว่าไหนๆเนี่ยนะคะก็อยากจะลองนุ่งสารีดูบ้างเพราะว่าไม่เคยนุ่งมาก่อนเลยก็เลยมีเศรษฐีใจดีนะคะก็ บริจาค คือให้ยืม
ให้ยืมให้ชุดมาแล้วก็แต่งชุดให้ด้วย
แต่งชุดให้ด้วยนะคะเรียนคุณผู้ชมเลยค่ะว่า นุ่งสบายมากเลยจริงๆนะคะค่ะ
ไม่ร้อนความคิดว่าร้อนแบบว่าโอ้โห
ค่ะ
ไหวเหรอเพราะดูหนาจริงๆแล้วพอทดลองแล้วเป็นไงคะ
ค่ะ ค่ะ สบายนะคะแล้วก็การเดินอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบมันกว้างดีไม่แคบนะคะค่ะก็เรียกว่า2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคือพี่แหม่มก็เป็นพิธีกรรับเชิญให้กับเรานะคะแล้วก็เทปนี้ก็คงจะเป็นเทปสุดท้ายแล้วที่เราได้มาติดตามทำรายการสัญจรรายการธรรมในใจที่นี่นะคะพี่แหม่มย้อนไปนิดนึงนะคะว่าที่เรามาที่นี่นะคะพี่แหม่มคือเราได้นำพระประธานมาถวายที่เมืองนาคปูใช่ไหมคะมี2 วัดด้วยกันใช่ไหมคะ
ค่ะ สองวัดค่ะเราทำเพื่อเฉลิมพระเกียรติ60 พรรษาสมเด็จพระเทพค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะมีเราได้นำมา2 องค์ด้วยกันนะคะแล้วเราก็ถวาย2
ค่ะ
วัด
เป็นองค์นาคปรกแล้วก็ปางลีลานะคะส
ค่ะ
องแบบ
ค่ะ
ซึ่ง ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นความประสงค์ของคนอินเดียที่เขาอยากจะได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งตัวพี่แหม่มเองนะคะก็มาตั้ง3 ครั้งแล้วครั้งนี้ครั้งที่3แล้วก็เรียกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีทีเดียวนะคะในเรื่องที่ร่วมเชิญชวนคนไทยของเราเนี่ยนะคะให้ ร่วมกันหล่อพระพุทธรูปเพื่อที่จะนำมาถวายที่เมืองนาคปูเนี่ยแหละค่ะซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นบรรยากาศกันค่ะแต่ว่าตอนนี้กลับไปที่เมืองไทยแป๊บหนึ่งนะคะไปดูในเรื่องของกิจกรรมอานาปานสติสัญจรนะคะมีที่เดียวค่ะที่ศูนย์ธรรมกาญจนาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะจัดขึ้นในวันที่6 ธันวาคมนะคะก็เรียกว่าอยู่ใกล้ก็สามารถที่จะโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดได้ก่อนนะคะว่าต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้างนะคะ เอาละค่ะทีนี้เราก็มาถึง เรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่เมืองนาคาปูนะคะซึ่ง เราก็คงทราบกันดีอยู่แล้วว่าดร.อัมเบกาเป็นบุคคลสำคัญมากเลยทีเดียวนะคะที่ฟื้นฟูพระพุทธศาสนานำพระพุทธศาสนาเนี่ยกลับมาที่อินเดียที่เมืองนาคาปูแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็มี ชาวเขาเรียกว่าชาวพุทธใหม่ค่ะคุณผู้ชมชาวพุทธใหม่ในที่นี้คือหมายความว่าคนที่ เปลี่ยนศาสนาใช่ไหมคะแล้วก็มานับถือ พุทธศาสนาของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ มีทางเลือกแล้วก็เขาก็ต้องศึกษาก่อนว่า
ค่ะ
ศาสนาพุทธเนี่ย มีคุณค่ากับเขายังไงบ้าง
ค่ะค่ะ
ศึกษาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เขาก็พบว่ามันเป็นหนทางหนึ่งที่ทำให้เขาได้มีความสงบ
ค่ะ
มีสันติ
ค่ะ
มีมิตรไมตรีเขาก็เลือกศาสนา
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็เราคงได้เห็นภาพบรรยากาศในเรื่องของการประกาศตนเป็นพุทธมามกะนะคะโอ้ภาพเรียกว่ายิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมที่ได้ชมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คงจะได้เห็นภาพนั้นไปนะคะ
ค่ะ
เราจะมาพูดถึงเรื่องของการคัดเลือกก่อนนะคะพี่แหม่มเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีถึง400วัดด้วยกันต้องขอบอกว่าไม่มีวัดไทยเป็นวัดที่พุทธศาสนิกชนที่นี่นะคะ เรียกว่าบริจาคใช่ไหมคะ
ค่ะก็เป็นการบริจาคสถานที่เพื่อจะสร้างวัดหรือว่ามหาวิหารอินเดียเขาจะเรียกวิหารค่ะก็ใช้วิธีการคล้ายๆกับชุมชนในการที่จะเป็นชาวพุทธเหมือนกันก็คือ
ค่ะ ค่ะ
มีความศรัทธาแล้วก็ถ้าเป็นวัดเรียบร้อยแล้ว มีชุมชนนั้นเป็นชาวพุทธทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะกว่าที่จะได้หมายถึงว่าในชุมชนนั้นปฏิบัติ ความเป็นพุทธะ
ค่ะ
ได้เข้มข้นได้สมบูรณ์แบบนะคะพอได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มาแจ้งกับคณะกรรมการแจ้งกับคณะกรรมการเสร็จเนี่ยค่ะ1 ปีเนี่ยอาจจะได้สัก15 วัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องมีการจับฉลาก คือไม่สามารถสมมติว่า มี15วัดที่ได้มาตรฐาน ถึงจะได้รับการ อนุมัติให้
อ๋อ
นำพระไปถวายได้ค่ะ
ถวายได้ ค่ะ
ไม่ใช่ง่ายๆการที่จะ
อ๋อ
ไปที่วัดนี้วันนี้แล้วก็ไม่สามารถเลือกได้ด้วยนะคะคือวัดนี้อาจจะอยากได้ปางนาคปกอยากได้ปางลีลา
ค่ะ
ก็ ไม่สามารถทำได้เพราะว่าอาจจะมีปัญหาอย่างที่บอกว่าเรื่องจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะใช้วิธีการจับฉลากพอทางประเทศไทยบอกว่า มีชาวพุทธเนี่ยถวาย
ค่ะ
สัก15องค์ ก็เริ่มละจับฉลากว่า ปางนี้จะอยู่กับวัดนี้ ปางนาคปกจะอยู่กับวัดนี้
ค่ะ
ค่ะมันก็จะเป็นวิธีการแบบนี้เพื่อให้
อ๋อ
ได้รับการยอมรับ แล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของว่า ชอบไม่ชอบชอบไม่ชอบแต่ทุกคนจะต้องเป็นฉันทามติว่าจับฉลากแล้วก็จะได้ตามนั้นแต่พอเวลาไปทุกครั้งเนี่ยทุกคนชาวอินเดียเนี่ยก็แบบว่า
อื ม
ชื่นชมแล้วก็ศรัทธากราบไหว้ไม่ว่าจะเป็นปางไหน
อืม
ก็ได้หมดอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ไม่มีปัญหา
เนื่องจากว่าเมืองนี้นาคปู้เนี่ยนะคะคนไทยเราก็ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่ทำไมพี่แหม่มจึงทราบคะว่าเขาเนี่ยต้องการพระพุทธรูปคะ
ก็ได้การรับการบอกบุญจากพระมหาเนกนะคะ
อ๋อค่ะ
ท่านก็บอกว่าที่เมืองนาคปู มีชาวพุทธเยอะแยะมากมายมีวัดมากมายแต่ก็ยังไม่มีพระประธานหรือว่าอยากได้พระประธาน
อืม
จากชาวไทยที่เขาเห็นว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นพุทธชาวพุทธแท้ๆอย่างที่บอกว่าในทะเบียนเลยนะคะเขาก็อยากได้งั้นพระมหาเนก
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ก็บอกพวกเรามาเราก็บอกบุญต่อๆกันมาค่ะ
อ๋อ ต่อกัน อืมค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยคือปีที่3 ปีที่3ก็ดูจะยิ่งใหญ่เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะท่านก็ บอกว่าไหนไหนไหนเนี่ยก็จะสร้างแล้วสร้างถวายสมเด็จพระเทพ60
ค่ะ
พรรษา
ค่ะ
เราก็น่าจะ ถวายเอามามอบให้กับอินเดียด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
สององค์ที่ พระมหาเนก ได้ขอให้เราช่วยเหลือ
ค่ะ
ก็ได้อานิสงส์อันนี้มาด้วยนะคะก็ถือว่า
อืม
ธรรมะก็จัดสรรแล้วก็เป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงมอบตาสัญลักษณ์60 พรรษามาให้
ค่ะ อืม
สององค์ค่ะ
อ๋อแล้วก็วันนี้นะคะเราก็ได้ นำพระประธานเนี่ยทั้งสององค์นะคะมาประดิษฐานณที่แห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะอยากให้คนไทยที่ทราบข่าวนี้กันตั้งแต่เราได้บอกบุญกันไปเนี่ยนะคะได้เห็นภาพและจะได้ร่วมกันอนุโมทนาด้วยได้ชื่นใจด้วยนะคะส่วนใครที่แบบว่าโอ้เสียดายจังที่ไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะก็ร่วมบุญร่วมอนุโมทนาได้นะคะก็คือว่าผ่านทางรายการของเราเนี่ยแหละค่ะเช่นวัดแรกที่เรานำพระประธานไปก็เป็นวัดอโศการามใช่ไหมคะ
ค่ะวัดอโศการามเนี่ยก็ เป็นวัดที่ตั้งมานานมีสถานที่แต่ว่าก็ยังไม่มีพระประธานนะคะแล้วก็ที่นั่นนะเป็นที่ที่คนอินเดียก็มาปฏิบัติธรรมนะคะมาถือศีลสมาธิแล้วก็วิปัสสนากันที่วัด
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็
อืม
มีความสวยงามเขาจะแต่งชุดมาเต็มเลยค่ะสาลีมา
ใช่ ค่ะ
ขาวมาเลยนะคะแล้วก็นั่งแล้วก็สวดมนต์ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ คือเขารอคอยต้อนรับขบวนของเรานะคะถึงแม้ว่าแดดจะร้อนยังไงเนี่ยเราเห็นเลยว่าแววตาของเขานี่แบบมีความสุขมากอะพี่แหม่ม
เฝ้า
เออ
รอวันนี้ว่าเมื่อไหร่ม่านของพระพุทธรูปจะเปิดออกมาสักทีได้กราบไหว้บูชานี่ค่ะคือความเฝ้ารอคอยแล้วก็
ค่ะ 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 อืม
ไม่รู้สึกว่าแดดที่ร้อนนี่
มันร้อนเนาะ
มันร้อนแต่มันใจ
อ๋อ
มันเย็นเพื่อรอวันเนี้ยที่จะมาถึงนะคะ
อ๋อ ก็น่ารักมากเมื่อเราไปถึงนะคะ ก็จะมีการต้อนรับอย่างเช่นว่าติดป้ายใช่ไหมคะติดป้ายให้เรา
ค่ะ
แล้วก็มอบดอกไม
ดอก้ไม้นี่คือทุกวัดนะคะ3 ปีจะเป็นอย่างนี้หมดเลยค่ะคือนี่คือการต้อนรับด้วยไมตรี
อ๋อค่ะ ไอตรี
ค่ะเขาจะบอกว่านี่คือดร.เอมเบกานะคะที่นำพา
อืม ค่ะ
ชาวพุทธมาจนถึงวันนี้ว่าเป็นกี่ล้านคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
แล้วก็ดอกไม้ที่มอบให้นี่คือดอกไม้ที่มาจากจิตใจของเขาเนี่ยเขา
อ๋อ
ประดิษฐ์ประดอยในการที่จะทำนะเป็นชุดชุดชุด
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่คือแหม่มเห็นแล้วว่าเขาแบบตั้งใจแล้วก็ประดิษฐ์อย่างสวยงามมากเลยทีเดียวที่จะมามอบให้กับเรานะคะเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าคือเขาตั้งใจให้อ่ะเราคนรับเองเราก็รับรู้ถึงความรู้สึกของเขาได้ว่าเขาตั้งใจที่จะต้อนรับพวกเราจริงๆนะคะค่ะแล้วก็อีกวัดหนึ่งค่ะพี่แหม่มวัดนควันเนี่ยห่างจากตัวเมืองนคปูไปเนี่ยประมาณ40กิโลแล้วก็เป็น40กิโลที่หนทางเนี่ยนะคะพอใกล้จะถึงสัก5 กิโล
15 กิโลค่ะ
นะ
ก็เป็นทางแบบลุกลังเข้าไป
ค่ะ
เราก็คิดว่าจะไม่มีคนนะ
ค่ะท้องไส้นี่แบบว่า <laughs> ขยอนมาก เป็นดิสโก้ทีเดียวนะคะค่ะ
ค่ะ แต่สุดท้ายพอไปเนี่ยมันเป็นความลำบากแต่ว่าเป็นความมุ่งมั่นเป็นความตั้งใจแล้วก็ที่นั่นสถานที่ที่แบบเหมาะสมแก่การนำ
ค่ะ ค่ะ อืม
มาถวายมากค่ะ
ค่ะ ที่กว้างมากด้วยนะคะ แล้วก็ พระอาจารย์นี่ก็บอกว่าตั้งใจว่าจะให้ที่นั่นเนี่ยเป็นที่ที่คนเนี่ยได้มาร่วมกันคือนั่ง วิปัสสนาด้วยสอนเรื่องกรรมฐาน ค่ะการที่พวกเราทุกคนได้ร่วมกันอนุโมทนาพระประธานแล้วก็มาถวาย เรียกว่าประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคะเพราะฉะนั้นพระคุณเจ้ามีอะไรที่อยากจะพูดถึง ตั้งแต่เราเริ่มต้นแล้วก็จนกระทั่งเนี่ยค่ะสำเร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเราก็เห็นว่ามาอนุโมทนากันเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โยม วันเวลาประมาณเกือบปีที่ทำงานหนักมาเนี่ย คือพอถึงวันนี้ปุ๊บมันเหมือนไม่เวลานั้นมันหายไปเลย แต่ความรู้สึกอาตมานะความรู้สึกแทนใครก็คือแทนประชาชนคนไทยทั้งปวงโดย ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในส่วนงานโครงการหล่อพุทธรูปเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งมีพระเดชพระคุณ พระครูสุตวัฒนกิจเจ้าวาดวัดภาวนาภิรตาราม บางขุนนนท์ บางกอกน้อยเนี่ยท่านได้เป็นประธานซึ่งอาตมาก็เป็นลูกศิษย์ท่านคุยกับอาตมาตลอดเวลาว่ามหา ที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อให้คนเข้ามากราบไหว้วัตถุเท่านั้น ที่เราทำนั้นเราทำเพื่อให้เขานั้นเป็นปูทางเข้าไปสู่หัวใจของพุทธะก็คือให้เขาได้เกิดปัญญาเมื่อเห็นพุทธะแล้วเขาเกิดความงดงามทางจิตใจจิตใจเขาจะเบิกบานนั่นคือดวงปัญญาถ้าเราจะสร้างเพียงวัตถุให้คนมากราบไหว้เท่านั้น เราไม่ต้องเหนื่อยยากขนาดนี้หรอก
ค่ะ
ทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมทั้งหมดเลย ที่ได้สร้างพระพุทธรูปครั้งนี้ให้มั่นใจว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นบ่อเกิดแห่งปัญญาทำให้ประชาชนทั้งหลาย ได้หันมานับถือพระพุทธศาสนาจริงๆพุทธะแปลว่ารู้ตื่นเบิกบานศาสนาแปลว่าคำสั่งสอนคำสั่งสอนของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือพระสัมมาสัมพุทธะนั้นก็คือให้เกิดปัญญานั่นเองก็คือศาสนาแห่งปัญญาท่านทั้งหลายก็ให้อยู่ในศีลสมาธิและก็เกิดปัญญาตามปณิธานของศาสดาของเราได้ตั้งไว้องค์ปฏิมาที่งดงามยิ่งใหญ่นะก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาท่านทุกประการ สำเร็จแล้วโยม
คือเขาเรียกว่ามากกว่าคำว่าพระพุทธรูปมากกว่าความว่าเป็นวัตถุอย่างเดียวแต่ว่า
อืม
สอนเรื่องของจิตใจ
ค่ะค่ะ
การเข้าถึงศีลสมาธิและปัญญา
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมเลยนะคะว่าที่วัดนครวันเนี่ยอากาศร้อนมาก แต่พี่แหม่มบอกว่าจริงๆแล้วร้อนน้อยกว่าปีที่แล้วหรือเปล่า
ร้อน
น้อยกว่าไหม
น้อยกว่าค่ะ
<laughs> ขนาดน้อยกว่า
น้อยกว่าเพราะว่าพอถึงเวลาที่ผู้คนมาแล้วก็สวดมนต์อะไรก็แดดก็จางหายไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผู้คนที่นั่น
ค่ะ เออ ค่ะ
ไม่ได้อารมณ์ไม่ได้ร้อนตามแสงแดดของเขาอะค่ะเขาก็เย็นแล้วก็เฝ้ารอ
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะขนาดพวกเราเนี่ยนะคะนั่งอยู่ในเขาเรียกว่า ศาลาใช่ไหมคะก็มีร่มเงาอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ร้อนสักเท่าไหร่แต่ว่าความอบอ้าวและความไม่ค่อยคุ้นชินของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็รู้สึกว่า ร้อนแต่พอเรามองออกไปข้างนอกซึ่ง บางคนเนี่ยนั่งแบบ กลางแดดเลยอะแล้วแววตาเขาไม่ได้รู้สึกว่าร้อนเลยแบบเห็นปุ๊บแบบรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ร้อนแล้ว
คือเขารอฟังว่าพระพุทธรูปนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรค่ะว่ามายังไงไปยังไงแล้วก็พอเราบอกว่าเนี่ยเป็นการรวบรวมเงินบาท 2 บาทของผู้คนชาวไทยทั้งหมดที่เป็นพุทธนะคะมาร่วมทำบุญแล้วก็จิตทั้งหมดเนี่ยอธิษฐานที่จะ
อ่า ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นำมาประดิษฐานที่นี่เขาก็เฝ้ารอคำนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
โอ้เนี่ยมันเป็นความยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นความศรัทธาของคนไทย
อืม ใช่ค่ะซึ่ง เห็นบอกว่าเราจะต้องบอกที่มาที่ไปของพระพุทธรูปด้วยเพื่อที่จะสร้างความสบายใจให้แก่ผู้ที่มาเคารพสักการะด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและแหม่มก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่าที่นี่เขาไม่มีเจ้าอาวาสวัดน่ะ พระทุกรูปที่คือแบบ เผยแผ่ธรรมะเหมือนกันเนื่องจากว่าพระมีน้อยใช่ไหมคะพี่แหม่ม
พระมีน้อยแล้วก็
คนต้องการเยอะคนต้องการที่จะนิมนต์ท่านเนี่ยไปเทศนาอย่างเงี้ยค่ะ
คน ท่านก็จะ ไปวัดนี้วัดนี้วัดนี้ไปทั่วค่ะ
อืม
รับนิมนต์แล้วก็ไป
ค่ะ
ฟังธรรมไปเทศไปบอกธรรมะ
ค่ะ ค่ะ
กับผู้คนที่แต่ละจุดนะคะแต่ละชุมชนเขาจะไม่มีเจ้าอาวาส
อืม อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะทีนี้อย่างที่วัดนาควันวันนี้ผมเห็นอย่างหนึ่งคือว่า
ค่ะ
มีชาวพุทธได้มาปฏิญาณตนด้วย22ข้อตอนที่เราถวายพระประธานเสร็จแล้วนะคะพี่แหม่ม
มาไกลนะเห็นพระมหาเนกบอกว่ามาจากต่างเมืองเลยมาแล้วก็มีความศรัทธาในวัดนี้นักขวัน
อ่า ค่ะค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็มาปฏิญาณตนที่นี่แล้วก็บางคนเนี่ยบอกว่าอาจจะบวช
ค่ะ อ๋อ
นะคะอาจจะบวชที่นี่
ค่ะค่ะ
ค่ะด้วยความศรัทธา
ซึ่งภาพต่างๆนะคะ คุณผู้ชมเองนะคะที่ได้ชมอยู่เนี่ยก็คงจะได้เห็นนะคะว่า ชาวพุทธที่เมืองนาคปูเนี่ยนะคะเมืองนาคปูนี่ถือว่าเป็น คนอินเดียที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยมากที่สุดเมืองหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาที่เมืองนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าคนอินเดียนับถือพุทธเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวแต่ว่าอาจจะ ปฏิบัติแตกต่างกันอาจจะไม่เห็นพระ มาเดินบิณฑบาตในตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาเราไปวัดเราอาจจะถามว่าเจ้าอาวาสอยู่ที่ไหนก็อาจจะ ไม่มีเพราะว่าพระทุกรูปนี่เรียกว่าเสมอเท่าเทียมกันในเรื่องของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาจะเคร่งมากในเรื่องของการสอนให้ปฏิบัติโดยเฉพาะในเรื่องของศีลจะสมาทานศีลกันอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะพี่แหม่ม
เขาสมาทานศีลเองนะคะอยู่ในตัวเขาเลยนะคะ
คือเรียกว่าที่นี่เนี่ยเขามีข้อหนึ่งนะที่เขารู้สึกว่าเหมือนกับเขาปฏิบัติอยู่แล้วก็คือในเรื่องของการให้
ใช่
เห็นชัดเลยนะคะ
ให้ที่ยิ่งใหญ่นะ
เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะคือนอกจากว่าจะทำโรงทานให้แล้วเนี่ยนะคะอย่างพวกเราไปที่บ้านก็ยังเรียกว่าเลี้ยงคนทั้งข้างนอกเลี้ยงคนทั้งข้างในบ้านแล้วก็
เลี้ยงดูปูเสือ
รักเราเหมือนลูกหลานเลย
อย่างดี เหมือนลูกเลยค่ะ
นะคะ
เราบอกว่าปีหน้าต้องมาอีกนะ ถึงบอกว่ากินเยอะนะบอก
นะคะ ค่ะ
ไม่เป็นไรขอให้มา
<laughs> นะคะนี่คือความประทับใจของเราอยู่ที่นี่นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันเมืองไทยเช่นเคยนะคะรวมไปถึงหลายคนอาจถามว่าอ่ะแล้วคุณสุมฤทธิ์
พิธีกรมาละ
ลือชัยยังอยู่ไหมอยู่ค่ะแล้วก็วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณพี่แหม่มด้วยนะคะที่มาร่วมเป็นแขกรับเชิญรวมไปถึง เป็นพิธีกรรับเชิญแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆแล้วก็ช่วยดูแลพวกเราในเรื่องของการมาทำรายการที่นี่ด้วยนะคะขอบคุณพี่แหม่มมากนะคะแล้วก็อนุโมทนาด้วย
อนุโมทนาบุญเช่นกันค่ะ
ค่ะค่ะค่ะแล้วก็เราสองคนนะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
คือทุกคนที่เป็นพุทธที่นี่เนี่ย เขามีหัวใจเป็นพุทธที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเราสัมผัสได้ ดีใจอ่ะที่เราได้นำพระพุทธองค์ท่านมา เป็นที่สุดของพวกเราที่ได้คนไทยได้มา ดินแดนพระพุทธองค์มาช่วยให้ลูกๆของพุทธองค์เนี่ย ได้แบบ เข้าถึงธรรมะอีกครั้งหนึ่งอะ
ดีใจมากที่มีคนนับถือศาสนาพุทธมากขึ้นเป็นทวีคูณขึ้นทุกๆปี
คนอินเดียที่นี่ค่ะเขาศรัทธามากๆพอเราเห็นความศรัทธาของเขาแล้วเนี่ยพอเราเหนื่อยหรือว่าอาจจะท้อเนี่ยมันก็หายมันก็กลายเป็นความปิติอะค่ะแล้วเราก็จะไม่ลืมเราก็จะมี ธรรมะในใจของเราค่ะ
ตลอดไป
คุณอนุรุตเนี่ยก็เป็นอีกท่านหนึ่งค่ะที่เราไปพูดคุยปี 2551
อะไร
แหม่มก็ไปดูเทปย้อนหลังแหม่มก็บอกว่า ก็สมแล้วล่ะที่คุณอนุรุตจำเราสองคนไม่ได้
เพราะเราเปลี่ยน
เพราะเราเปลี่ยนไปแล้วเราผอมตัวเล็กจริง
จริงป่ะ เราเปลี่ยนขนาดนั้นเหรอ
เราเปลี่ยนขนาดนั้นเลย <laughs> เปลี่ยนไหมคะเปลี่ยนเนาะ
สวยขึ้นครับ
อ่า
นี่ไง
คนปฏิบัติธรรมไงมัทุรส
ค่ะ
ผ่
วาจา
มาทุรสวาจา
องใสผ่องใส
คุณนุชเคยบอกว่าจริงๆเรื่องของทางธรรมเนี่ยนะคุณพ่อก็ปลูกฝังยังไงคะถึงทำให้คุณอนุรุตเนี่ยนะคะ ยังคงอยู่ในเส้นทางธรรม
ท่านเป็นผู้ที่มีกุศโลบายเยอะเลยสิ่งที่ท่านทำเนี่ยไม่ใช่เหมือนกับบางคนบอกสอนลูกแล้วบอกว่าอย่าทำอย่างที่พ่อทำนะ
เออเออ
ค่ะ
แต่พ่อยังทำอยู่ให้ดู แล้วลูกก็มองไปแล้วเอ๊ะแล้วทำไมพ่อทำผมก็ต้องทำได้สิ
เออ
ค่ะ
เออ
แต่ท่านจะเป็นแนวทางที่ว่าท่านทำตัวเองให้เป็นตัวอย่าง